สวัสดีครับ กำลังอยู่กับผม Tinfong channel นะครับ ช่องความรู้รอบตัวและความเป็นอยู่อย่างพอเพียง วันนี้พามาเดินตลาดนัดนะครับ เป็นวัดเป็นตลาดนัดของวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นนัดของวัดมีการจัดการโดยมคทายกวัด หรือไวยาวัจกรวัดนะครับ ส่วนการบริหารจัดการจะเป็นอย่างไรนั้นเราไม่ก้าวล่วงนะครับ มาดูวิสัยทัศน์ของท่านเจ้าอาวาสดีกว่าว่าว่าท่านคงจะมองเห็นความลำบากของชาวบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรนะครับ มีผลผลิตเล็กๆน้อยๆไม่รู้จะไปขายกันที่ไหน อันนี้ไม่รวมถึงเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรแปลงใหญ่นะครับ อันนั้นเขามีที่ขายอยู่แล้ว อย่างเช่นทำไร่อ้อยไร่มันอะไรเนี่ยเขาก็มีไร่มันก็มีลานมันไร่อ้อยก็มีโรงงานน้ำตาลมารับซื้ออยู่แล้วนะครับ ส่วนชาวบ้านที่ทำเกษตรกรทำที่เป็นเกษตรกรแบบผสมผสานตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกอย่างที่ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเอา
หลังจากเหลือ กิน
จะเดาเนี่ยมา
เหลือแจกเหลือทำบุญแล้วก็เอามาแบ่งปันให้กับผู้ที่อยู่ห่างไกลนะครับ หลังจากแจกเพื่อนบ้านแถวๆใกล้ๆบ้านแล้วก็ยังเหลือก็ที่จะเอามากระจายให้กับเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างไกลออกไป
อ่า อ้าวตาย
ตาม
อ้าวไม่ได้เอาตังค์มาเลยเนี่ย
บริเวณ รอบๆวัด
อยู่บ้านนะสิโอ้
ก็
ตายห่าเลย
เห็น บางบาง
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
ตลาดนัดนั้นก็ส่วนใหญ่
เออ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าจริงๆเขาก็จะนำของหลายสิ่งหลายอย่างมาขายอย่างเป็นลำเป็นสันเอามาเป็น
อันนี้ไฟอะไรไฟติดรถยนต์เหรอ
คันรถคันรถนะครับ
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่แล้วตลาดนัดของวัดที่นี่นะครับเขาก็จะเน้นให้กับชาวบ้านที่มีของเล็กๆน้อยๆของที่ปลูกตามครัวเรือนนะครับ เอามาแบ่งขายครับ อย่างเช่น อันนี้เป็นน้ำตาลโตนดจาก
อืม
จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็เอามาขายมาเผื่อว่าจะมี พี่น้องที่มาจับจ่ายใช้สอยหาของ
ขอบคุณครับอันนี้
ชาวบ้านพื้นบ้านแล้วก็ยัง
อันนี้เหมือนกันไหมเนี่ยกับ
จะต้องมีส่วนประกอบ
เหมือนกันก็
กับอันเนี้ย
หลายอย่างอย่างเช่น
ตัวนั้นจ้ะ
เออ
อย่างเช่นน้ำตาลโตนดนี่ก็หากินยาก
จ้ะ แค่ขายกระปุกห้าบาทนะสามแสน
เขาก็เอานำมาขาย
อ๋อ
จ้ะ
นะครับ
มันแพงที่กระปุกเนี่ยมั้ง
จ้ะ
น้ำตาลโตนด
อ๋อ
ตัวน้ำหนักกระถางเดียวกัน
นั้นก็เอานำมาประกอบ
เหรอ
ใช่
อาหาร
เอาเอานี้ดีกว่ามั้ง
หลายอย่างอย่างเช่นที่
แช่ตู้เย็นได้ไม่แข็งนะครับ
ถ้าไม่แช่
ผมเคยลงคลิปไป
ถ้าไม่แช่ต้องมัดจุกแต่มันจะอยู่ได้แค่ประมาณไม่เกินสามอาทิตย์มันจะฝ่อ
เอามาทำเป็นเมี่ยงคำ นี่เขาก็เสนอเมี่ยงคำอยู่เหมือนกันนะครับมี
ฝ่อหมายถึงว่าหดหดหด
อ๋อ
เมี่ยง
ไม่ไม่
มันเป็นน้ำตาลแท้
คำใส่เป็นถุงๆไว้
ไม่เสียใช่ไหม
ไม่เสียแต่มันจะหดนะถ้าถ้าไว้ข้างนอกนะแต่ถ้าในตู้เย็นก็จะ
นี่ครับ เมี่ยงคำก็
ยาว
ก็ก็มีเมี่ยงคำขายเป็นชุดชุดชุดละยี่สิบบาท
เพราะมันไงมันก็ไม่แข็ง แค่แค่อ่อนๆแค่นั้นเอง
เอ่อ หลังจาก ที่เรามา
ไว้งั้น
ซื้อมันซื้อน้ำตาลไปแล้วอ้าวมาเหลือบมาเห็นยายขายมะนาว
อืม หมดมั้ง <laughs> ฮะ
ถุงละสิบบาทครับโอ้โห ถุงหนึ่งก็เกือบกิโลนะครับ
เอ๊ะไปทำอะไรกินวะเนี่ย
เนี่ยมะนาวเขียวๆเลยนะครับ เอามาขายกันวางแบกระดินอย่างนี้แหละครับ
อืม
เป็นวิถีชีวิตของชาว
เอาเอาเอา
ชาวบ้านนะครับ
เอาช่วยซื้อสักสิบบาท
เป็น
<laughs>
นี่ก็เป็นปลาจากแม่น้ำนะครับมีแค่
โอ้ ปลาอะไรเนี่ยปลา
พวงสองพวงนะครับเขาก็มาเอานำมาขาย
ปลากดโอ้ยังเป็นเป็นอยู่เลยเนี่ย <laughs>
ก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนก็มาขายที่วัดนะครับ
ยังไม่เอา
ส่วน ปลาแม่น้ำไอปลาที่เขาเลี้ยงจริงๆมีแม่ค้านำมาขายอันนี้ วณิพกนะครับมันมาร้องเพลงให้เราขับกล่อมให้เราฟัง แล้วก็ใครที่จะ บริจาคก็บริจาคนะครับ นอกจากนั้นแล้ว มีกลุ่มแม่บ้าน นำมุ้งนำหมอน
เออ
ที่ผลิตได้ในครัวในกลุ่มเขาจัดกลุ่มแม่บ้าน
มันใหญ่ไหมเนี่ย เล็กอ่ะ เล็กเท่าไหร่
เอานำมาจำหน่าย
ถ้าเนี่ยขนาดเบอร์หกเนี่ยสามร้อยห้าสิบ
นะครับ กลุ่มแม่บ้านนี่ก็
เยอะ
สนับสนุนโดย
รู้แล้วรู้เคยเคยซื้อแต่ว่า อยาก
เทศบาลมั่ง
หกเบอร์เก้าแล้วก็เบอร์สิบสี่
อบต.บ้าง
เบอร์หกเบอร์เก้าเบอร์สิบสี่
นะครับ จัดเป็นกลุ่มแม่บ้าน
เก้าเบอร์
อ่า
ไม่รู้จะทำอะไรหลังจากว่างงาน
นี้จะเล็ก
สองตัว
จากการทำไร่ทำนาเสร็จ
อ๋อเท่าไหร่นะ
เตียงเราไม่ได้นะเบอร์เนี้ย
แล้ว
ฮะ
ก็มารวมกลุ่มกัน
คุมที่นอนหกฟุตคุมเตียงเราไม่ได้นะเบอร์เนี้ยต้องเอาเบอร์เก้า
ตัดเย็บเสื้อผ้า ทำมุ้งทำหมอน
เดี๋ยว
ออกมาจากหารายได้
ที่นอน
นอนหกฟุตเราเนี่ยเนี่ยความ
ไม่
เสริมนะครับ
ใหญ่อะเนี่ย
หลัง
แต่ว่าอย่าง
อันอันล่างนั่นเหรออันล่างนั่นเหรอ
จากการทำไร่ทำนา
ใช่ใช่
ก็นำมาจำหน่าย
ถ้าถ้าอันบนน่ะอย่างบนน่ะ
นะครับ
ถ้าอันบนอันนี้ได้
ผู้ที่
ได้ใช่ไหม
นำมาจำหน่ายนั้นก็เป็น
ถ้าอันบนเบอร์นี้ได้
สมาชิกของกลุ่มแม่บ้าน
เหรอ สามร้อยฮะเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบจ้ะ
จะเป็นกลุ่มไหนนั้นผมก็ไม่ก้าวล่วงนะครับ
ตังพอเปล่าเนี่ยไม่พอมั้งตังเดี๋ยว เอาไว้ มาทุก
ก็เขาเขียนว่ากลุ่มแม่บ้าน
มาทุกอะไรทุกอพฤหัสนะ อ่าอ่า
เป็น
วันวันหลังวันที่
ของ ที่
จ้าไม่เป็นไร
ผลิตเอง แล้วก็ไปเจออ่านี่นี่ ผลไม้ชนิดหนึ่งตามป่านะครับ หากินยาก ก็เรียกว่าลูก ตะขบป่า นะครับ ตะขบป่าหรือลูกเบน อ่าผมเรียกลูกเบนนะครับ ทางทางภาคอีสานก็เรียกลูกเบน
ไปโอ้โหมีแต่เม็ด
เป็นตะขบ กินแล้วมี
เออ
รสชาติฝาดฝาดหวานหวานๆนะครับ แต่เม็ดจะเยอะไปหน่อยนึง
อืม
ก็ เขาก็นำมาขายนะ ตะกร้าละสิบบาท
หน่อไม้
ก็ของถูกๆ นอกจากนั้นก็ยังมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรทำนองนี้นะ หลายสิ่งหลายอย่าง อ่านี่ปลา
ปลาอะไรปลาแม่น้ำเหรอ
ผมสอบถามแล้วว่าปลา เป็นปลา
ฮะ
เลี้ยงหรือว่าปลา
ปลาเลี้ยงกับปลาแม่น้ำ
จับขึ้นมาจากแม่น้ำก็บอกว่าเป็นปลาเลี้ยงนะครับ
ฮะ
ก็
ปลาเลี้ยงอืม
ไม่ได้อุดหนุนเขาแล้วครับ ก็เลยเดินผ่านไป อ่า นี่มี มีหอย
หน่อไม้
อ่า มี หน่อไม้นะครับ นอกจากหอยหน่อไม้มีผัก พื้นบ้านผักกูดบ้าง ผัก ถั่วดูถั่วนะครับ ถั่ว ถั่วลายๆนะครับ ไม่ใช่ถั่วฝักยาวอย่างที่เราเคยกินกัน เป็นถั่วลายๆ เป็นผัก เป็นผักพื้นบ้าน มี ผักบุ้ง ที่เก็บตามลำ ผักที่ตาเก็บตามท้องไร่ท้องนาตามหนองคลองบึงนะครับ ก็เอามาจำหน่ายกันแม้กระทั่งมะพร้าวก็ยังมีมาขายนะครับ มะพร้าว เป็นลูกๆนะครับ เอามาขาย ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะมีคลิปดีๆให้ท่านได้รับชมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ